สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้นะครับ นี่ก็ เดือนสิงหานะครับช่วงนี้สิงหาก็จะใกล้ปลายปีแล้วนะครับลำไยคริสตัลม่วงจัมโบ้นะครับในรุ่นที่สอง นะครับปีหนึ่งก็ออกผลประมาณสองครั้ง นะครับบางต้นก็ออกเกือบตลอดทั้งปีก็คือบางกิ่งติดลูก นะครับรุ่นอรอบที่แล้วรุ่นนั้นนะครับไม่ติดนะครับ ยอดใหม่ออกมานะครับก็ออกมานะครับบางกิ่งก็ออกดอก กิ่งที่ไม่ติดเดี๋ยวก็เขาจะติดลูกใหม่ก็จะแทงยอดออกมาแล้วก็ สร้างดอกใหม่อีกรอบหนึ่ง ส่วนที่ออกมานะครับก็จะ ติด นะครับมีลูกใหญ่นะครับมีดอกมีลูกเล็กดังนั้นก็คือมันปะปนกันไปแต่ถ้าเราทำแบบโดยการตัดกิ่งหมด ครับบางครั้งเราสามารถคุมให้ออกนะครับในแต่ละรุ่นได้ จุดนี้ก็ใกล้สุกแล้วนะครับ ลูกใหญ่นะครับลำไยคริสตัลม่วงจัมโบ้ นี่นะครับผล นั่นนะสีอย่างนี้ก็อีกสัก สามสี่วันนะครับไม่เกินไม่เกินเจ็ดวันก็มาเก็บได้เลยแต่ก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วยนะครับ อากาศร้อนนี่ ว้าวอันนี้เกิดจากวันน่าลมนะครับน่าจะลม กิ่งหักเพราะ น้ำหนัก ลูกมันหนักว้าวอันนี้ดูนะครับช่อนี้ ดูอัตราการติดนะครับสีม่วงนะครับในกลุ่มของสีม่วงม่วงจัมโบ้นะครับ การติดลูกเนี่ยติดเยอะนะครับนี่ ติดเยอะถ้ากิ่งตามตรงนี้ก็เราดูแลง่ายนะครับเก็บง่าย เหมือนที่ผมบอกครับเวลาผมตัดนะครับผมก็จะตัดให้ต่ำตามสาวไปเลยเรามาดูต้นนี้นะครับต้นนี้ก็คือ เอ่อติด ก่อน ชุดทั่วไปก็ประมาณออกดอกมาประมาณสักสองเดือนได้แล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มสุกแล้วเดี๋ยวจะมาตัดนะครับต้นนี้ นะครับวันนี้วันที่ยี่สิบห้าสิงหาก็ใครที่ดูคลิปนี้ก็สั่งชุดนี้ได้นะครับ นี่ครับมีนะครับชุดนี้แล้วก็ถ้า เดือนต่อไปนะรุ่นต่อไปเนี่ยครับทยอยเก็บได้หมดเลยนะครับชุดนี้ก็อีกสัก สี่ห้าวันนะครับมันมีตลอดนะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อแล้วสั่งทิ้งข้อความเวลาเราตัดนะครับเราก็จะติดต่อกลับไปเพราะว่าช่วงนี้เวลาสุกมันสุกมาพร้อมกัน นะครับ นี่ชุดนี้ตัดได้เลยนะครับ โอ้เนี่ยครับนี่ครับรอบที่แล้วนะครับกิ่งนี้ก็คือกิ่งที่ผมตัด รุ่นกุมภามีนาเมษาช่วงนั้นนะครับนี่ตัดออกไปนะครับแล้วมันก็แทงเป็นยอดใหม่แล้วมันก็จะมาออกดอก นี่ ออกดอกออกลูกนะครับ ไอชุดนี้นะครับเพิ่งออกใหม่ล่าสุดก็คือ ปลายช่อนะครับปลายช่อ ส่วนนะครับ บางกิ่งเนี่ยครับกิ่งนี้นะครับออกมาปลายยอดปลายช่อแล้วมีปัญหามีปัญหานะครับมันก็จะมาแทงใหม่ นี่เลยนะครับ พวกนี้ก็เริ่มเก็บได้แล้วต้นนี้ก็น่าจะได้หลายช่ออยู่นะครับเพราะว่า ออกดอกการออกดอกออกพร้อมกัน นะครับท่านบน ก็คือชุดนี้ครั้งที่แล้วผมตัดเนี่ยครับตอนนั้นผมตัดปลายยอดไปแล้วแล้วมันก็แตกใหม่ต้นนี้ก็ปีหนึ่งสองครั้ง แล้วก็ออกพร้อมกัน แต่บางต้นนะครับเหมือนต้น อ่าต้นนั้นนะครับกิ่งหลายกิ่งนะครับที่ออกอ่อนๆอย่างนั้นนะนั่นคือเราเพิ่งตัดดอกไปนะครับแล้วก็ รุ่นนี้ก็ยังมีอีก เนี่ยครับตอนนั้นก็ดอกเยอะ ตัวนี้ก็เป็นหลายรุ่นนะครับปีนี้ได้เก็บหลายรอบแล้วนะครับเพราะมีกิ่งเยอะพอกิ่งเยอะเนี่ยบางกิ่งเป็นบางกิ่งที่ไม่เป็นก็เป็นในรุ่นต่อไป ถัดกันไป นี่นะครับ เดี๋ยวมาลองชิมดูนะครับต้นนี้ เพราะว่าในช่วงของเดือน อ่าปลายปีนะครับถ้าติดไปถึงพฤศจิกาเนี่ยผลจะไม่หวานจัดนะครับ เพราะว่ามันเข้าหน้าฝน อันนี้ก็ช่วงนี้ก็น่าจะ หวานดีอยู่นะครับ เลยนะครับ แต่ตัวนี้เก็บได้ทั้งหมดเลย เนื้อใสเหมือนคริสตัล ตัวนี้ก็น่าจะได้หลายเลย นู่นดูช่อนู้นนะครับช่อนู้น ใหญ่มากแต่ลูกยังไม่ไม่แก่ อืมหวาน หวานหอมนะครับเพราะว่า ฝนยังไม่เยอะนะครับภาคใต้ช่วงนี้ฝนยังไม่เยอะ อันทำให้ผลไม้ที่ออกมา ความหวานยังได้อยู่นะครับแต่ถ้าน้ำเยอะเนี่ย ความหวานก็จะลดน้อยลง นะครับ ให้ดูก็คือ ยอดที่ออกมาเนี่ย ที่เป็นดอกเนี่ย ดอกไม่สมบูรณ์นะครับ เขาจะจะไปแทงใหม่ขึ้นมาอีก โดยกระแหนงด้านข้างกิ่ง นะครับ กิ่งนี้นะครับรอบที่แล้ว ไม่ติด นะครับมารอบนี้นะครับ ก็แทงขึ้นมาใหม่ ส่วนชุดข้างบนน่ะก็คือติดลูกแล้ว เราก็ทำการตัด ตัดช่อกิ่งช่อดอก ช่อลูกออก กิ่งนี้เราไม่ได้ตัดกิ่งนี้ก็คือไม่เป็นลูกนี่ครับก็ไปเป็นอยู่ที่ปลาย แต่ละหนึ่งปีนะครับมันก็จะพยายามติดอย่างน้อยหนึ่งครั้ง นะครับต่อกิ่ง นะครับกิ่งหนึ่งอย่างน้อยนะครับหนึ่งครั้ง ต้นที่สมบูรณ์ดีๆก็กิ่งหนึ่งบางครั้งออกปลายยอดเสร็จออกที่กิ่งด้านข้างก็สองถึงสามครั้ง บางกิ่งครับก็ออกที่ปลายยอด ครับออกที่ลักษณะของปลายยอด บางกิ่งนะครับที่มีน้ำหนัก พอมีน้ำหนักนะครับ กิ่งห้อยลง มันก็แตกแขนงบริเวณกิ่ง แล้วพวกนี้พอแก่สมบูรณ์นะครับ ก็จะกลายเป็นดอก ส่วนชุดนู้นกิ่งใหญ่เราตัดไปมันขึ้นเพิ่งแตกมา นั้นต้องรอความสมบูรณ์ของต้นก่อน นะครับ ส่วนที่ ศัตรูนี่เราเพิ่งเจอศัตรูที่แอบมากิน ก็จะมีอยู่ในกลุ่มของ กระรอกนะครับ แล้วก็หนู นะครับพวกกัดแทะ ส่วนแมลงวันทองหรือค้างคาวนะครับ ไม่สามารถโฉบไปกิน นะครับ ก็จะมีหนูกับ พวกกระรอก นี่กิ่งที่อยู่ด้านล่างนะครับ เห็นไหมครับนู่นข้างบนทึบหมด การแตะติดลูกก็ติดนะครับ แต่ว่าจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่ากับกิ่งที่อยู่แดด นะครับ โอ้ช่อนี้ก็ ลูกใหญ่นะครับ ลูกใหญ่มาก ลง นะครับ ออกมาดูด้านข้างต้นนี้ก็มีหลายรุ่นมาก ไอตัวที่บินอยู่ก็คือผีเสื้อตัวนี้พวกนี้ครับก็จะมีปัญหาช่วงของการติดดอกนะครับ แต่ถ้าลูกใหญ่อย่างนี้แล้วนะครับ ไม่มีปัญหาเขาจะเจาะไม่ได้ แต่เขาจะไปเจาะช่วงที่เป็นดอกลูกเล็ก ๆ นะครับเขาไปเจาะไข่เอาไว้แล้วก็จะมีปัญหาเรื่องของการเน่า ผีเสื้อเยอะในแปลงไม่ใช่เรื่องดีนะครับ ต้นนี้ก็ออกใกล้เคียงกัน กิ่งห้อย รุ่นสองก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แต่ว่าการติด มันไม่ได้ออกพร้อมกันนะครับจากการที่ดูบางต้นก็สุกดำแล้ว บางต้นก็ ดอกพอเริ่มที่จะออก ชุดกลางๆก็มีเยอะ งั้นเวลาเก็บนะครับ พวกนี้ก็ทยอยเก็บ ก็จะมีผลผมก็จะไปลงขายหน้าเพจนะครับ ปราชญ์แม่โจ้พันไม้ นะครับ แล้วก็กลุ่มอะไรที่ตั้นม่วงจัมโบ้ปราชญ์แม่โจ้พันไม้นะครับ บางครั้งมันก็ได้ไปครั้งละไม่กี่กิโล เดี๋ยวพอชุดนี้เหมือนต้นนี้นะครับ ต้นนี้ด้านบน ลูกใหญ่ใกล้สุกแล้ว ข้างล่างก็มีลูก ลูกเล็กแล้วก็ดอกที่กำลังจะออก ครับ ก็สมมติว่ารุ่นนี้นะครับต้นนี้มีอยู่สักสามสี่ช่อ บางต้นก็มีก็รวมๆกันชุดหนึ่งก็มีหลายกิโลอยู่ โอ้นี่ กิ่งตัวนี้นะครับ ห้อยลงมาเลย ก็กลัวปัญหาอย่างเดียวคือลมนะครับ ดังนั้นเวลาผมตัดผมก็จะตัดให้ สั้นๆต่ำๆลงไปเลยเพราะปัญหาเรื่องลมด้วย นี่ นี่นะครับดูกันยาวๆนี่ผลต้นเดียวต้นนี้นะครับ ครั้งที่แล้วนะครับ กิ่งนี้นะครับ เป็นลูกแล้วก็ตัดออกนะครับ แล้วมันก็แตกแขนงว่าแตกแขนงมันก็ออกมาอีกนะครับ แต่ว่าช่อไม่สมบูรณ์ แต่เราก็มาตัดต้นนั้นนะครับ ที่สุกดำอยู่ นี่ต้นนี้ช่วงของเดือน มีนาเมษาพฤษภาไม่ติดนะครับเพราะช่วงนั้นแล้งจัดแล้วมาอยู่ตรงบริเวณข้างบนนะครับน่าจะปัญหาเรื่องของแดดจัดด้วยใบไม่สวยพอมาเข้ารุ่นที่สองก็ติดเยอะอยู่นะครับ ติดค่อนข้างที่จะหลายช่อแล้วก็หลายรุ่น นะครับ ลักษณะช่อ นี่ก็คือดอกรุ่นหลัง นะครับเดี๋ยวก็จะเข้าไปดูนะครับ แรงโซนฝั่งนู้นก็เห็นมี ลูกค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ครับในโซนนี้ก็นะครับสุกเดี๋ยวก็มีลูกตัดอยู่ ต้นสองต้นนะครับ นี่ก็ดอกรุ่นต่อไปนะครับ ปลูกลำไยคริสตัลนะครับไม่ยากนะครับการดูแลก็แทบจะง่ายนะครับไม่เหมือนการปลูกไม้ เหมือนทุเรียนทุเรียนก็จะยากหน่อยพวกนี้ก็ผมไม่เคยพ่นสารเคมีนะครับแล้วก็ปล่อยโดยตามธรรมชาตินะครับปีละสองครั้งนะครับการออกผลโอเคนะครับฝากติดตาม YouTube ปราชญ์แม่โจ้ไม้ด้วยครับสวัสดีครับ